ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ เหรียญนะครับ1 บาทครุฑนะครับ ปี 2517 นะครับ ในรูปแบบที่ เป็นเหรียญที่นะครับ เคลือบแผ่นทองคำนะครับ บริสุทธิ์ 99.99% นะครับ ซึ่งนะครับ ในเหรียญนะครับกระสาบนะครับครุฑนะครับ ที่เป็นแบบนะครับ ชนิด1 บาทนี้นะครับ มีทั้งนะครับ เหรียญที่ เป็นเหรียญชุบทองคำนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่เคลือบด้วยแผ่นทองคำนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับที่เราจะมาพูดกันนะครับ ก็คือเหรียญที่เคลือบด้วยแผ่นทองคำบริสุทธิ์นะครับ แผ่นทองคำที่ จะสามารถนำมาเคลือบได้นะครับ ต้องมีความบริสุทธิ์ 99.99% นะครับ เพราะว่ามันจะถูกตีให้บางนะครับ การตีแผ่นให้เป็นแผ่นทองคำแผ่นบางๆได้นะครับ ก็คือต้องเป็นทองคำที่มีความบริสุทธิ์ นะครับ 99.99 หรือ 100% นะครับ ซึ่งนะครับในเหรียญนี้จะปรากฏเห็นนะครับ แผ่นทองคำได้หลุดออกนะครับ เป็นบางจุดนะครับ นี่ดูนะครับตรงทัวชอช้างนะครับ นะครับ ก็หลุดออกนะครับนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังคงความ นะครับ คมชัดสวยงามนะครับ ยังคงความคมชัดและสวยงามนะครับ ไม่ ได้ยิ่งหย่อนไป จากเดิมเท่าไหร่นะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมก็ นะครับ จะเชื่อมด้วยทองคำนะครับ ดูลักษณะของเหรียญนะครับ ความคมชัดนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญนะครับที่มีการ ปั๊มออกมาจริงนะครับ จากโรงกษาปณ์จริงนะครับ ความคมชัดของพระบรมรูปนะครับ ความคมชัดของตัวอักษรนะครับ ทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการปั๊ม2 ครั้งนะครับ ปั๊มครั้งแรกก็คือปั๊มขึ้นมาธรรมดาแล้วก็นำมา ปั๊มครั้งที่2นะครับก็คือการ ปั๊มที่วางแผ่นทองคำนะทีละเหรียญนะครับ ปั๊ม ซ้ำลงไปนะครับ ซึ่งจะปรากฏให้เห็นนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกับ นะครับเหรียญ ที่ชุบทองนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งนะครับ โดยที่เนื้อของ เหรียญ ที่ปั๊มขึ้นพิเศษนี้นะครับที่เคลือบแผ่นทองคำนี้นะครับ จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ 99.9% นะครับ จึงทำให้นะครับเหรียญนะครับ จะมีลักษณะผิวด้านนะครับผิวหยาบนะครับแต่นะครับ มีความแวววาวนะครับสวยงามนะครับ ให้เพื่อนๆดูไว้นะครับ ซึ่งนะครับ จะมีราคาสูงนะครับในเหรียญที่เคลือบด้วยแผ่นทองคำบริสุทธิ์นะครับ เหรียญชนิดนี้นะครับจะ ปั๊มขึ้นนะครับ ในยุค ต้นๆเลยนะครับ หลังจาก ปี 2500 นะครับ17นะครับ นำมาให้นะครับ เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เผื่อท่านใดนะครับ มีอย่าจำสับสนนะครับกับ นะครับจะแตกต่างกันมากนะครับกับเหรียญที่เป็นเหรียญชุบนะครับ นี่นะครับแผ่นทองคำจะหลุดออกนะบริเวณนะครับพระโอษฐ์ของท่านนะครับ นิดนึงนะครับ บริเวณห่วงเชื่อมนะครับดูนะครับ เป็นทองคำนะครับ เนื่องจากเนื้อทองคำก็ต้องใช้ทองคำเป็นตัวเชื่อมนะครับ มูลค่าก็จะ ต่างกันนะครับถ้าเหรียญชุบทองคำนะครับหรือกระไหลทองนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ นะครับหลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นนะครับเคลือบด้วยแผ่นทองคำนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์นะครับ 99.99 นะครับ ก็จะมีราคาสูงถึงหลักหมื่นนะครับ หลายๆหมื่นนะครับ หรือบางเหรียญนะครับถ้าสภาพเต็มนะครับก็น่าจะราคาถึงแสนนะครับ ครุฑก็จะเป็นนะครับ ครุฑผ้านะครับ เป็นครุฑประจำพระมหากษัตริย์นะครับ ประจำรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งนะครับออกแบบนะครับ โดยกรมศิลปากรนะครับ ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ในปี 2517 นะครับ ตัวอักษรนะครับจะไม่มีเส้นแตกเส้นขนแมวเส้นอะไรนะครับ เป็นเหรียญจริงนะครับ จะคมชัดมากนะครับ จะแตกต่างกันกับเหรียญที่นะครับ ทำขึ้นใหม่นะครับ พระบรมรูปนะครับ โดยเฉพาะเส้นเกศานะครับ พระกันนะครับ จะเหมือนกับ ภาพถ่ายเลยนะครับ จะปรากฏเห็นนะครับ ดวงพระเนตรนะครับ และนะครับฉลองพระองค์นะครับ ลวดลายของชุดฉลองพระองค์นะครับ จะคมชัดมากนะครับ ตาสัญลักษณ์อะไรทุกอย่างนะครับ จะติด คมชัดนะครับ รูปพระพักตร์นะครับ จะ คมชัดนะครับวาดเบ้านะครับ ครับจัดเป็นเหรียญนะครับ กระสาบนะครับ ที่เป็นเหรียญชนิดพิเศษนะครับ ที่มีการสร้างขึ้นนะครับสำหรับแจกนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ ข้าราชการชั้นสูงนะครับ หรือ แจกพระบรมวงศานุวงศ์ที่นะครับ ใช้สำหรับนะครับเป็นเครื่องนะครับ ห้อยประดับนะครับ ในเครื่องแบบในชุด พระราชทานนะครับ ดูลักษณะของนะครับพญาครุฑนะครับ ครุฑผ้านะครับ ซึ่งนะครับมีรูปองค์นารายณ์อวตารนะครับ ประทับนั่งอยู่บน ศีรษะของครุฑนะครับ ความคมชัดนะครับ ตัวอักษรนะครับ ตัวเลขนะครับ ทุกตัวนะครับ ก็นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ก็ส่งภาพมาให้ดูได้นะครับ ถ้าเป็นแบบชุบทองคำไม่ต้องนะครับไม่ นะครับเอาเฉพาะชุดจะเป็นที่แบบเคลือบแผ่นทองคำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆไว้เป็นแค่นี้นะครับ นะครับเผื่อ นะครับ จะได้ไม่จำสับสนนะครับ จะได้ไม่เกิดความสับสนนะครับ ในระหว่าง เหรียญที่เป็นเหรียญ ชุบทองคำกับเหรียญนะครับ เคลือบแผ่นทองคำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ